เอาเลยครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะอยู่พบกับเกม Roblox นะผมในด่านที่เรียกว่า ด่านอะไรวะ เออเออก็เป็นชื่อตามคลิปนะผมจำไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวผมจะลองผมจะเล่นเลยแล้วกันเนี่ย มันเป็นแบบว่าด่านอย่างเงี้ยผม มา <laughs> มันต้องยิงแบบว่าเหมือนแบบยิง อะไรเงี้ยใส่นะ ใส่สีแดงเอออย่างเงี้ยมันต้องสุ่มยิงเนี่ย แล้วมันย้อนได้ด้วย เดี๋ยวต้องระวังนะต้องระวังให้ดี โอเคโดนโดน อุ้ยอุ้ยโอ้โห <laughs> แย่เลยไปลุยต่อ อืม ต้องใจเย็นนะต้องใจเย็นนิดนึงนิดนึง ลงไปลงไป โอ้โห มันต้องยิงดีๆว่ะโย่ อึบอึบอึบต้องระวังระวังให้ดีนะ เฮ้ยเฮ้ยติดใครวะ ย้อยย้อยย้อยไปย้อยไป มันไม่มีใครเข้าทางนี้ว่ะเพื่อนๆต้องระวังให้ดีเฮ้ยโอ้โหจังหวะมันไม่ดี <laughs> จังหวะมันไม่ดี เฮ้ย ไปลุยต่อ ตอนนี้ผมยิงใครได้ไม่กี่คนเอง ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้นะ ยิงสุ่มๆไปก่อนแล้วกัน มันต้องยิงสุ่มๆแบบนี้แหละผมเกมนี้ เกมสายสุ่มมันสามารถวางอาวุธได้ด้วยนะกดเลข ตามเลขนะผม อู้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 เออโดนว่ะโดนว่ะ อุ้ยระวังระวัง ยิงไกลๆย้อยๆหน่อย มันต้องยิงย้อยอะเกมเนี้ยจริงๆต้องระวังด้วยนะครับผมอยู่ไหนไหน โย่ เออโดนอยู่ มันจะได้ตังค์เพิ่มนะฮะ กดกดกด X ครับผมวางป้อม ป้อมก็ช่วยเรายิงได้นะ อุ้ยแย่ละ ผมเข้ามาในจุดนี้ โอเคจุดไม่ดีจุดไม่ดีออกจากตรงนี้ออกจากตรงนี้ อุ้ยอุ้ยอะไรวะน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็น เหมือนดาดเปลี่ยนสี ใจเย็นๆนะใจเย็นนะ ค่อยๆไปค่อยๆไป อุ้ยโอ้โหอยู่ด้านข้างเอาว่ะยังได้อยู่ว่ะป้อมช่วยช่วยเรายิงนะ เอ้ยโดนโดนเฉยเลย <laughs> ยิงย้อยๆมั่วๆมั่วๆไป เออโดนโดนโดน มันต้องยิงแบบนี้แหละผมยิงแบบย้อยๆหน่อย เดี๋ยวเอาป้อมวางไว้ตรงนี้ดีกว่า ได้ช่วยเรายิงเผื่อไว้ดักดักได้อุ้ยโดนด้วยป่ะ ฝีมือเราใช้เล่นนั้นเนี่ย เดี๋ยวโดนไป เออโดนว่ะ เออ เออ มาดิมาดิมาดิ มันอยู่สูงว่ะ <laughs> มีโดรนด้วยนะเราสามารถใช้โดรนได้นะผม ผมจะใช้ให้ดู ผมกดตีนะครับผมใช้โดรน แล้วมันจะเร็วมาก อุ้ยโดน โดนจริงๆครับโดนมันยิงเนี่ยแหละ <laughs> เออเอาดิเอาคืนได้เว้ย ต้องระวังให้ดีผมต้องระวังให้ดี เดี๋ยวย้อยหยอดไป ปึ๊บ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  เอ้ยโดนโดนโดนอยู่ ถือว่ายังแม่นอยู่ อึ๊บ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  อุ้ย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  เออ ยังไงครับอุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนต่อเนื่องเออเอาดิ โอเคตั้งป้อมก่อนตั้งป้อม ไม่ได้เลยไม่ได้เลย ย้อยๆไปเออ ตุ่มๆไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  นุ่มป้อมป้อมป้อมอุ้ยโอ้โหโดนป้อมยิงอือ ป้อมมันหันมายิงเรา <laughs> เฮ้ยโคตรมันอ่ะลองเล่นดูได้นะครับเพื่อนๆมันจริงมันจริง ตอนนี้ผมให้ป้อมผมยิงอยู่ ผมจะกระโดดกระหน่ำป้อมมาเนี่ย โดนไหมไม่โดน อุ้ยโอ้โหจังหวะไม่ดีจังหวะไม่ดี ออกไปผิดเหลี่ยมออกไปผิดเหลี่ยม ทางนี้ทางนี้ทางนี้ มาเลย ป้อมตรงนี้โคตรเยอะเลยว่ะ ต้องระวังครับผมต้องระวัง โอ้โหป้อมตรงนี้โคตรหนักเลย บอกเลยโคตรโหด โอ้โอ้ ผมอยากใช้ป้อมอ่ะ เออได้โดนอยู่โดนอยู่ ระวังระวังด้วย ไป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 ค่อยๆไป หลบมุมหลบมุม <laughs> มีที่แอบด้วย อ้าวจบเกมแล้วครับผม อือหือ ยังได้แค่นี้นะผม ก็ถือว่า มันๆผมได้ตังค์ประมาณ สามพัน กว่าบาท <laughs> อีกสักด่านแล้วกันนะฮะ เราสามารถเรียกได้นะผมโดยการแบบว่า เรียกฝั่งด่านนะว่าจะเอาด่านไหน รู้สึกว่าด่านนั้นจะได้ดีกว่านะฮะเราสามารถซื้อปืนได้นะถ้าเรามีตังค์มากพอนะผมแต่ตอนนี้คือผมขอใช้ปืนที่ผมมีอยู่ก่อนแล้วกันนะ ลองเล่นดูครับผมมันจริงๆ เป็นอะไรที่คลายเครียดได้นะ ปึ๊บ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 เบาๆ รู้สึกว่าทุกคนชอบเล่นด่านนี้นะ ผมต้องระวังด้วย ระวังด้วย อัดประตูไว้เออสวย เอ้ยโดนว่ะโดนว่ะ เอ้ยไม่ใช่คนละตัวนี่หว่าผมสีแดงเออเออ เอาว่ะ เอ้ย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  เอ้ยโดนอยู่โดนอยู่ แต่ไม่ตายระวังระวัง เออสวย เฮ้ยเฮ้ยหลังว่าออกไม่ใช่ดีกว่าแหมแล้วมันติด เราคาดเดาไม่ออกเลยผม อุ้ยโดนจนได้ <laughs> โดนแล้วล่ะ อีกทีนึงอีกทีนึงไปไป let's go อุ้ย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 เออ ยิงดักไปก่อน โหเขาโผล่เข้ามา ปึ๊บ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 เออเข้ามาดิเข้ามาดิ ใช้ระบบยิงดักเอาแน่ เอาว่ะ อึ๊บอึ๊บไม่โดนว่ะ ดักป้อมตรงนี้ดักตรงนี้ ตั้งป้อมแวะ ให้ปืนช่วยเรายิง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาดิ เออ เออ <laughs> ตรงไหนวะตรงไหนวะเอ้ยสวยสวยสวยป้อมช่วยเรา เราต้องระวังให้ดีนะเรามาทางนี้ดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยแย่แล้วแย่แล้ว อุ้ยจังหวะแหมกำลังจะวางป้อมเลย จะได้จะได้แต่ไม่เป็นไร มันมันไป อึ๊บโดนโดน ทดสอบความแม่นด้วยนะผม อุ้ย โดนตัวปาด Let's go โดนไป ผมว่าผมต้องใช้ป้อมแล้วว่ะ เดี๋ยวนะ วางตรงนี้เลยสวย ดักดักเหลี่ยมไว้นะ อันนี้ของของของเพื่อนเรานะ เดี๋ยวเดี๋ยว ติดอะไรวะ โดนไป เอาดิป้อมเก็บรัวๆเอ๊ะ ผมจะไม่เห็นใครเลยตอนนี้ ไปไหนหมดวะ ดูให้ดีแป๊บนึง อันนี้ป้อมเราโดนโดนหลอยจะไหม้ละ เออ ดักหลังไป <laughs> เฮ้ยถ้าผมไม่อยู่ตรงนี้ไม่ผมผมจะทำอะไรได้ป่าวะ นั่นแน่นั่นแน่ มีคนดัก ฉลาดจริงเว้ยเฮ้ยมันเห็นผมเนี่ย รัวๆครับผมบอกเลยว่ารวยๆระวังสักนิดนึง หาป้อมไปวางมุมนี้ดีกว่านะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเกือบละ สวยงามมาก ยัดไปในมุมมา อุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ อุ้ยสวยสวยเออ ช็อตเด็ดช็อตเด็ด เอาดิเอาดิ หันหน้าป้อมไปเลย อุ้ยอุ้ยมันโผล่ทางนี้ว่ะ อุ้ยอุ้ยเออสวย <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปเอออุ้ยเยอะเยอะเยอะเอาดิเอาดิตึกวัดอือ โคตรมัน อันนี้ ไม่ใช่เพื่อนเรานะ เดี๋ยวนะ ตรงไหนดีวะตรงไหนดีวะ มันต้องตาต้องไวจริงๆนะผม จริงๆ โอเค นี่อ่ะ หลอยๆไป หลังอุ้ยโอ้โหหันหลังให้ศัตรู ไม่เป็นไรเราจะมีป้อมบนอยู่ น่าช่วยเราได้สวย เอาว่ะเออ เอาดิเอาดิอันนี้อ๋ออันนี้ ยังไงยังไง <laughs> ป้อมวางบนนี้เลย สวยงามเออ <laughs> ถือว่าสวยงาม เอาสิ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใครได้เดี๋ยวใครดีครับผมจังหวะนี้อุ้ยด้านหลัง โดนเหลี่ยมตัดเข้าให้ ผมว่าผมต้องวางป้อมแล้วแป๊บนึงอุ้ย ไม่มีป้อมเลย ป้อมมันทำทำงานได้ดีมากเลย มันช่วยเก็บผมเก็บตังค์ได้เยอะเลย เออสวย ลองระวังให้ดีครับผม ระบบปาดอะไรงี้ อึบอึบ วางป้อมนี้เลยดักมุมดักมุม สวย ไหนวะ ทางนี้ทางนี้มีไหม นู่นไกลๆนู่น ไม่มีใครโดนเหลี่ยมเราเลย โอเคสวยโดนหน่อยเอาโดนมาบินมาบินข้างๆเราหน่อย ช่วยยิงช่วยยิง ตรงไหนว่าตรงไหนว่าเอ้ยสวย ตรงนี้เลย เพื่อดักกลางไง เออโดนโดนโดนอยู่ อุ้ยโดนข้างๆ บอกแล้วว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบผมอยู่ที่เหลี่ยม มันจริงเกมนี้ ปึ๊บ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจังหวะไม่ดี ถ้าเรายิงโดนทีแรกนี่คือแบบจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะแต่ว่าพลาดนะครับผม ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันยาวแค่ไหนนะ เพราะเกมเกมหนึ่งนี่มันยาวมากเลยนะ จริงๆสวยสวยสวย สวยงาม อึ๊บ มีใครโผล่มาริมๆไหม ผมเข้าเหลี่ยมดูนะข้างใน เอาเฮ้ยเออโดนอยู่ ยังไม่ได้อะไรเลยอุ้ยด้านหลัง โดนงานหนักเลยนะผม <laughs> Let's go ลุยต่อ อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ให้ดี โอ้ยไม่ใช่ดีกว่า ระวังต้องมองให้ดีมองให้ดีสายตาต้องไวแน่ นี่ตรงนี้ปาดปาดเออสวย เออ ถือว่าไทยตูดปาดเอ้ยตรงนู้นตรงนู้น ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยติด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  เออเพิ่งเกิดมาก็โดนได้ เฮ้ยป้อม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 อือ โดนป้อมปาดไปเมื่อกี้ครับร้อง อุ้ยหันไปพอดี เฮ้ย สงสัยต้องไว้ตรงกลางแล้ว <laughs> เอาไว้กลางอันนึงเนี่ยเผื่อช่วยเราได้อุ้ย เอาแล้วไง โดนช็อตแบบนี้ ร้องเลยนะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เราต้องเล่นดีๆหน่อยสวย ย้อยหน่อยโดนไหม โดนอยู่ ต้องยิงดักดีๆว่ะเพื่อนๆ เออสวย มีไหมนี่หลังหลังหลัง อู้ อุ้ยป้อม อือหือ กระโดดไปรับป้อมเต็มๆเลยจ้า ด่านนี้ยาวมากเลยผม ผมว่าป้อมวางตรงนี้ดีกว่าดักตรงนี้ ช่วยเราได้นะป้อม สวย สวยได้แต้มเพิ่ม เฮ้ยตรงนี้เข้าไปทำไมวะเนี่ย อุ้ย หลังๆคนเริ่มแม่นแล้วนะครับผม ป้อมวางข้างบนนี่ก็แจ่มเหมือนกันนะเนี่ยจริงๆ เอ้ยเอ้ยติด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 ดีกว่า เออโดนอยู่เออสวย เออเออยังไงยังไง เออเออโดนไหมโดนอยู่ อุ้ย โดนซะ ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นเกมที่ยาวนะโอเคครับผม ผมคิดว่านะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวเฮ้ยเดี๋ยวผมได้ที่หนึ่งอยู่นี่ว่าเดี๋ยวผมเล่นไปสักแป๊บสักแป๊บนึงแล้วกันนะ ตอนนี้ผมก็เล่นไปเรื่อยๆนะผมไม่รู้ว่ามันเวลาจะจบเท่าไหร่หรือยังไงเนี่ย ผมก็เล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม เอาละ อื้อโดนไหมโดนอยู่ มันยิงผมยับเลยว่ะ เดี๋ยวนะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บปาดปาดปาดไปโดนอยู่ เก้าสิบแปดผมไม่รู้ว่าร้อยตัวก่อนหรือเปล่านะอุ้ยเอา โดนไปเหยียบป้อมทั้งนั้น เดี๋ยวผมต้องวางป้อมแล้ววางตรงกลางนี่แหละ <laughs> เผื่อช่วยผมได้นะป้อม เอาบนอีกตัวหนึ่ง ระวังป้อมด้วยนะ เออ อีกตัวหนึ่งเก้าสิบเก้าแล้ว ร้อยตัวแล้วครับผมเย้ ผมได้ที่หนึ่งครับ <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะอย่าพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมผมไม่รู้ตัวเองกันได้ที่หนึ่งอ่ะคิดดูแล้วกันล่ะ